ลิกเตอร์ where are you
ลิกเตอร์มานะขวา
โอ้โห skill ไกลจัด
แล้วก็คุมกลาง
ลิกเตอร์โลมเหรอตัวเหี้ยฮะซีนี่หรอ
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยโดนละ
จิบหายละ
ไม่น่าจะตาย
กลับไปต้องช่วย
คิกซี่คิกซี่โอ้ยเหี้ย
โอ้ยภู
มีฟิกอยู่
นั่นไงมีฟิกอยู่
โอ้โห
โอ้โหมันก็มีเหมือนกันนะดิ
กูเริ่มประมาทแล้วครับโค้ช
251ป่ะลิกเตอร์
อืม
มันโอ้เรียบร้อย
แดงไม่น่าโดนด้วย
ประกันแดงก่อนนะ
มันกำลังเข้าเอ็นดออาจจะเข้า
ไม่อยู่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 
เนี่ยตีอยู่เนี่ยมันอะดิ โอ้ยดอแล้วป่ะเนี่ย
เอ้ยมันไม่เข้าพุ่มมันเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเอ้ยลึกลึกลึกกันนะ
นี่ดอดอดอกันดอกัน
ไปกูไปกูไปตาย
ลิกเตอร์เจ็บ
โอ้ยมันไหวเหรอวะ
เมดยกแล้วเมดมันยกแล้ว
ไอ้เชี่ยดิกเตอร์ไม่งไม่เข้าพุ่มมาด้วยนะ
ลิกเตอร์อยู่
บนหนึ่งหนึ่ง
เอาเอา
ลิกเตอร์ระวังล่างเลยเว้ยเมื่อกี้อยู่เอียงขวาอยู่
ไม่น่าหรอกครับ
เออเวลคือหลอดเก็บเลือดหลังป้อมหน่อย
โอเค
อาตัดเวฟหน่อยได้ปะ
ตัดเวฟไม่ดี
ลองดูเผื่อมันวาร์ปอะมันวาร์ปอะนี่ไง
เอ็นดอจบบูนะ
เฮ้ยอ้าว
เจ็บ
มันวาร์ปไม่เสร็จไม่ใช่
เคลียร์ตรงนี้เคลียร์เร็วพอ ไปเลยเนี่ยไปเลยไปเลย
ไอ้ภูเราเล่นได้นะเพื่อน
ลิกเตอร์เจ็บ
รอ
ถ้าจะไปคิกซี่มีฟ้าวะ
เดินไม่ได้นะระวังนะ
เดี๋ยวกูเดินรั่วให้นะครับ
ไปคิกซี่ดิคิกซี่ดิ
ยูซิฟิก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วดึงเลยดึงเลย
ถึงว่า
เทเนลลงใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
เนี่ยลงไอ้เชี่ยเอ้ยทีนี้มัน
ลงใครวะลงอีซี่เหรอ
ลงดิซี่หมดแล้วเอ้ยเอ้ยยัดยัดมั่วค่อยๆเล่นนะเว้ยมันเยอะว่ะ
ค่อยค่อยค่อย โดนติดแล้ว
ที่มีสี่แล้ว
บ้าฟ้า
รอดู
ไม่ใช่ฟ้าเหี้ยกูว่าฟ้าเลยวันเดอร์
ตัวมันต้นกว่าเลย สวย ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง
ลงคมก่อนนะ
ลิกเตอร์ขึ้นบน
ป้าออกมาเล่นข้างนอกเดี๋ยว
อื้อหือ ขึ้นบนสามเลยเหรอ
ลิกเตอร์ขึ้นบนลิกเตอร์ติดแล้ว
เฮ้ย เดินยึดเอาซ้ายทอมิโน
เมดอยู่บนนะล่าสุดเมื่อกี้
ไม่ทันเลย
โอเคเนาะ แล้วซ้ายต่อไปรับนะ
น่าจะมีลิกเตอร์พุ่มโนโน่อะ
ได้ละ
จริงด้วย
มีเมดด้วย เวลครึ่งหลอด
อยากฟิกโป๊กจัด เมดแคดดี้โล
บีบขวากูเข้าขวากูเข้าขวา
เฮ้ยไปโอแลม
เฮ้ย
เวลฟิก516
เคลียร์บนได้อยู่อย่างเงี้ย
ได้บนได้
เฮ้ยเอโรนโดอยู่ล่าง ล่างสองตัวล่างสองตัว
โอเคฟิกละ
สวย
เพื่ออะไร เอาที่
ไม่นะมันแทงให้
สาฟิกเลย <laughs> กลัวป่าฆ่าไม่ได้
มันน่าจะอยู่ขวานะเว้ยรันดอ
อืม อืม
เมดอยู่บน
ดึงมาหน่อย
บนกูถอยได้ไม่มีอะไร เมดพุ่มนูนุพุ่มสองอะ
น่าจะเล่นไม่ได้แบบนี้
ข้างบนระวังโดนนะ
โอเค
รันดอลองรันดอลง
มันยำล่าง
ไม่ฟาร์มเลยด้วย
ลงไปแล้วนะ
อยู่ล่างโดนยัด
ควยอะไรเหี้ยไม่เมนป่าไอ้สัตว์ไม่ใช่เมนป่าไอ้เหี้ย
อีซีดิเตอร์ลงมา บน บนมีไวโอบนลิกเต่อร์ขึ้นแล้วนะ
นี เหี้ย เอ้ยล่างได้นะเว้ย
เวลยังไม่มีฟิก
แต่เองลงมาแล้ว
กลางตรงกลางเล่นต่ำเล่นต่ำมั้ง
เมดลงเมดลงฟ้าลิกเตอร์ขึ้น
โอเคโอเค
เหลือแดดที่หนึ่ง
อืม
ได้ติดคิกซี่แล้วอะ
ได้อยู่นะพี่ว่า เฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ดัก
เฮ้ยลิเตอร์
โอ้ยจัดเฮ้ยลองตายไปหน่อยตายวะ
โอ้เจเนลลงดาเมจไม่พอ
เฮ้ยเอ็นดอร์ล่างตัวเดียว
บนสามตัวเจเนลลงแล้วลิกเตอร์ติดแล้ว ช่วยรับบนหน่อยนะ
มีแข็ง
คิกซี่ฟิก
เฮ้ยมันยังไม่ได้เอาบูเลยวะ
คลิกรับอยู่
ซี่ฟิก709
ชี้หมดละ
บนเคลียร์เสร็จไปรอดูฟ้าแดงนะ เตือนนะกลางตก
เฮ้ยเฮียตายอันเนี่ย เอ้ยกลางระวังนะเรียนน้องบีบไปเยอะเลย
โอ้ย
บนผมรีบเคลียร์นะ
ฟ้ารอด
ใจเย็นด้วยใจเย็น
บนเคลียร์แล้ว
โอเค
ต้องเคลียร์ล่างว่ะ
มีอันตินะไหม
รอดูอยู่
ตอนลิกเตอร์อะ
ดึงมา
ถอยถอยถอยกัน
ลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตาย
มันเยอะนะเว้ยมันเยอะนะเว้ย
พอได้แค่นี้เลยพี่หมดแล้ววะ
บนมุดได้บนกูมุดได้บนกูมุดได้
ดูกลางหน่อยดูกลางหน่อยภูช่วยกลางหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่กูต้องดูพิกเกอร์ด้วยว่ะ
คิก
เดี๋ยวกูดู
ไม่
ซี่ตาย
กลางได้
พิกเกิล
คิกซี่โอ้คิกซี่ตาย
เรา
เคลียร์กลางอ่ะ
ต้องเราไปให้รอดก่อนแบบเนี้ย
อะไรมา
เนี่ย ถ้ามาก็มันจะย้ำ
รันดอร์ลงรันดอร์ลงรันดอร์ลงไอ้มาร์ค
ถอยเลยถอยเลยล่างถอยเลย
คิกซี่รีนะ
เอ็นดอร์กันลงไปอ่ะ
เฮียเล่นเยอะไป
เฮ้ย
เลียน ตีกรอน
เราดูกลางได้ไหม
ได้ได้เอ้ยลิกเตอร์อยู่นี่พอดีนะ
มาร์คเดี๋ยวกูไปซ้อนถ้าไม่ไหว มีซีเนียลด้วย
เกี่ยวเกี่ยวเอ็นดอร์ได้อยู่
โอ้เจ็บว่ะบอลรีบเคลียร์ได้ปะ
มีแข่งไหม
บนเคลียร์ได้บนเคลียร์ได้เมียนติเคลียร์ไหมปะ
ไม่มีแข่ง
เฮ้ยกลาง
สวย
บอลมันขึ้นไปนะลิกเตอร์ระวังนะ
ไปบนได้เลยพี่ผมมาแล้วกลาง
รอดูอยู่
โอเค
บนมีลิกเตอร์น่าจะ
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ไม่เป็นไร
โอเคติดแล้ว บนสามบนสามต้องปล่อยอ่ะ
เฮ้ยดูด้วยหน่อยกูเดินมาครับ
ไม่มีเลือดนะ
โฟกสอง
บนเคลียร์ไว้ได้
ที่อะไรวะ
เราเผื่อได้บนคืนนะเนี่ย
ได้ได้บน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 ได้
เอเวอตัวเดียวในป้อมเดี๋ยวกูได้มาเนี่ย
อุ้ย มาอยู่อะ
สกิดล่างแตกเลยนะ
เฮ้ยมัน เจ็บมันเจ็บมันเจ็บเลย
ไหวปะ
โอ้ยเฮียไม่ไหวกับไวโอไอ้สัส
เอาเลยเอาเลย
ไม่เป็นไรอะไรบี
รันดอร์มาด้วย
ไวโอโบเคนไอ้เหี้ย
บีบ เฮ้ยสายว่าไปแล้ว
เห็นแล้วลิกเตอร์ รีเมทฟิก
เมดฟิก925ไวโอรวยมั้ง
เอ้ยอยากได้ล่างว่ะไอ้เหี้ย
เอเนียลตัวเดียว
เดี๋ยวกูสลับลงไปยิง
อันนี้อันนี้อันนี้
ดูกลางเลยดูระวังเอ็นดอดันดันนะ
ล้างแล้วมันกด
วิกเตอร์ฟิก
มันล้างเซเนียลลง
ล้างแล้วมันเสียลงมันเสียกลางอ่ะเอ้ยมันเสียมันเสีย
เอรันดอร์มันน่าอยู่ขวา
มีดอนะระวังระวัง
เสียลง
มาเล่น
เฮ้ยอยู่ซ้าย
เสียล้างมันเสียลงเสียล้างเลย
เนี่ยซ้าย ฟู
โดน
โอ้
ให้ล้าง
ไม่อยู่เอ้ยน็อต พิกซี่เจ็บ
ผมเจอพี่
มันลงไปแล้วอะเซเนียล
พอนะพี่ยังไม่มีอันตินะไม่ให้เขาเล่น
วิกเตอร์เจ็บ
ล่างล่างเป็นหน้าไวโออ่ะ
เซเนียลไม่มีลงไงมาร์ค รันดอร์เอ้ยมันมีแข่งนะเว้ย
เออ ได้
มันมีแข่งนะ
กูเล่นกูเล่นเผื่อกูเล่นเผื่อ
เอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลย
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ดูกลางหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไป
พี่พิกเกอร์ไปพิกเกอร์
ให้ปูไป
เองไกล
ไปกลางได้ปะ
ดูให้ปูไป กูเดินหาตังค์อยู่ที่เนี้ย
ตีกอนอยู่พี่มันตีกอนอยู่พี่
โอเค
ตีคองแรกเลยก็ได้นะแครี่โลมอะไรพวกเนี้ย
น่าจะได้ล่างก่อนเคลียร์บนเว็บหนึ่งอะแล้วค่อยลงมาเอาดาร์กก็ได้
เดี๋ยวเราไป
เฮ้ยลิกเตอร์อยู่นี่กดดันแม่งหน่อยดิไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นนะเว้ย
ตอนนี้กูไม่มีของกูยิงใครไม่ได้เลย
ลิกคนเดียวนะ
ต้องรอเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆ
เราไม่ต้องรีบเรา
ล่างล่างน่าจะได้แล้ว
ไอ้ภูลองเล่นได้ภูภูภู
ไม่ลงมาเจนะ
มา
ต้องโดนสวน
ได้เท่าเนี้ย
เดี๋ยวนี้ลง เจมาอยู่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 
ระวัง ดึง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 ต้องดึงดึง
โอ้โห
ไกลว่ะไกลเกินว่ะมาร์ค
วิกเตอร์เจ็บ
เออ
กลางกลาง
ไม่ทันวะกลางไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไป
ผมบอกฟ้าไปด้วยดิ
เออ แม่
แทงไปสู้ก็ล่ะฝา
เนาะ
ค่อยๆเล่นก่อน
วิกเตอร์ในพวก โอ้ยิงฟ้าไม่ได้
นี่ของชนะวะ
มีชนะชนะเขามีของไปมีของเฮ้ยลิกเตอร์ว่าวลิกเตอร์มั่ว เอาหน่อยลิกเตอร์ลิกเตอร์ตายเลยไหมน้อง
ได้ล้างอ่ะ
มีดึงวะมีดึงวะ
มีน้องมีมี
ตาย
สวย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 
ต่อต่อห้าอยู่ในตายแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นนะ
ตีคองตีคองกลับหน่อยได้ปะ
แทงขวาเอาของได้ปะ
ได้น้อง
แทงแทงหน่อยแทงหน่อย
ทำไมนะ
ลองดูคิกซี่ดิ
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ ฟิลิป
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไอ้เหี้ยเกือบได้บู
ผมไม่มีพันติดนะ 5 วิ
ช่วยก๊อตก่อนดูก๊อตก่อนดูก๊อตก่อน
ได้ก่อนแล้วได้ก่อนแล้ว
โอเค
มันเอียงซ้ายมันเอียงซ้าย
ได้ล่างต่อนะได้ล่างต่อ
ตรงกลางตรงกลางอย่าเล่นตรงกลางอย่าเล่น
เวลอยู่ไหน
ไหน
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
ต้องรีว่ะมานาหมด
เมดไปอ่ะ
เลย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 
โอเคโอเคครับไม่เป็นไร
เซเนียลแอลขวา
ล่างไม่ได้ไม่เป็นไรยึด
ขวาเยอะ
L ไว้เรื่อยๆดีกว่า
ค่อยๆเล่นไม่เป็นไร
ต้องไล่คิกซี่ออกจาก L ให้ได้อะ
เฮ้ย
บุรีอ่ะ
เจนนะเจน
พอ
ค่อยๆค่อย
นะเจนนะ
ออกได้ออกได้ออกได้
รันดอร์มีเซเนียลอ่ะดิ
เราดูบัวคุมบูให้หน่อยอยากได้บู
ได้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 
เซเนียลโดดแล้วเซเนียลโดดแล้วพุ่งหน้า
คุมไว้เลยคุมไว้เลยถ้าเรนดอร์มันเอาหน้ามาแนบก็ตายอ่ะ
ๆกูปล่อยก่อนช้าเลย
เดี๋ยวทักเมลกัน
ไม่เห็นนะ
เวลาบ้าน
มาดูด้วยดิ
พอทันอยู่ทันอยู่
อุ้ย
รอเจ็บ
ค่อยๆเล่นนะเว้ยมันมีนี่
โอ้ โดน โดนดอ
รอตาย
ถอยถอยถอยเลยถอยเลย
ค่อยๆเล่นได้ปะ
ดึงดึงหน่อย
คิกซี่จะตาย
ผมมันจะตายมาตัว
ซี่ฟิก
ว่าแล้วก็ต้องโดด
โอ้กดกูหมดเลย
ออกฟ้ากูไปแล้ว
ไปเกลือ
ก็เรียนรอบหนึ่ง
ต้องรอ ต้องรอพี่เกอร์
รอกูมีเลเซอร์แบบแรงๆเลยอะ
ของคน
เดี๋ยวกูวัดไวโอกูไม่ดูดใหญ่อะ
อืม ไป
เตอร์พุ่มเนี่ย
รอบเนี้ย
ไปอยู่
กูเทรดไวโอได้แล้วนะตอนนี้ ไม่ดูดใหญ่ กลางเว็บนึง ไม่ไวโอมันน่าจะเคลียร์บ้างข้างบนอะเราดูข้างบนได้ปะ
ได้ได้
เผื่อมันกิ้งเคลียร์ทีหนึ่งอะ
ระวังเพื่อนตอนนี้เพื่อน
มันจะมีลงอยู่นะเว้ย
เออกูไม่ดูดใหญ่ไหว โลกลาง
กลางสาม
เฮ้ย
ลิเตอร์ลิเตอร์อีก
เดี๋ยวพี่รอรับ
โดนว่ะ มันรอรับบนแล้วอ่ะ
ดึงดึงมังกรทิ้งก่อน
ตีเร็วได้นะสะกิด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเคลียร์ล่างกูต้องเคลียร์ล่างว่ะ
ตีเร็ว รีบตีเลย
ต้องเคลียร์ล่าง
มันติดของเราตีได้เลย
เว็บนะ
แล้วถอยนะตีแล้วถอยนะ
อืมเดี๋ยว
บนอีเวนต์ได้กัน
เดี๋ยวบนเคลียร์เว็บก่อน
พิกซี่เหมือนจะอยู่ในพุ่มเลยไอ้ภูระวัง
อืมกูโดนดักกูตายดิ
อูเต็มเลยลิกเตอร์อยู่ซ้ายลิกเตอร์อยู่พุ่มซ้ายอะ
เฮ้ยรอไฟได้นะเว้ยข้างบนมันมีติดเว็บคนหนึ่งอะ
เนี่ยบีบีบขวา
บีบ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 
หาลิกเตอร์กัน
แนวขวา คิกซี่หมดแล้ว
เล่นได้
พี่อันติแล้ว
กูโดนทูดาเมจตายนะ
ตายมาก่อน
ถอยถอยถอยต้องถอยวะ
เอ้ย
กูไม่ดูใหญ่รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยโอ้โห
ต้องช่วยพี่เกลือเนี่ย ไม่มี damage แล้ว
ต้อง
ลิกเตอร์ไม่ตาย
เขาไม่ไหวว่ะ
ถอยถอยถอย
ดึงมาดึงมาดึง กลางปล่อยแตกได้นะ
ปล่อยเลยภู
ปล่อยแตกเลยปล่อยแตกเลย
มีอันติอยู่
ดอเจ็บ
ดึงนะเนาะ
ทีแหละกลาง
ปล่อยแล้วมา
รับได้รับได้รับได้ มันจะมีเปลคอง โอ้โหเมดแรงมากจริง
อีกตีคนแรงเลย
ค่อยๆเล่นมันเอาของแล้ว
เอ้ยโอเค
ค่อยแก้เอา
อยากได้มากๆอยากไปฟิกไปโฟกจัด
จะค่อยเล่นนะเว้ย
ต้องหาลิกเตอร์ แนวขวา
เกี่ยวคิกซี่อะไรเนี่ย
ลิกเตอร์โผล่ล่าง
ลิกเตอร์
เออ
ไปดูใหญ่ไปดูใหญ่
เรียกผมล่าง
ดึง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 ออกมา
ดึงละดึงละดึงละ
พันไวโอให้
ลิกเตอร์
ไม่
ก็เสร็จแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ โซนขวามีเลนดอร์ปั๊บแดงอะตรงปั๊บแดงเราอะ
พี่
น่าจะมีเลนดอร์
ไวโอยังมีแข็งอยู่เลย
เอ็นนะไหม
อยู่ล่าง
รอของแป๊บ
ยังไม่
ต้องรอเคลียร์ก๊อตนะเดี๋
พุ่มหน้า หายหมดเลยว่ะ
ยวไปไฟก๊อตใหญ่กับมันก็ได้มันปล่อยก๊อตล่างมันไม่ไหวอะ
ระวังโดนฟิกยกกันอีก
ถ้าเรา
ลิกเตอร์แม่งโซนสูงด้วย
ถ้ามันตีตัวบางๆแหลมเข้ามาเอาไม่ได้นะ
ล่างสี่ล่างสี่ล่างสี่
โอ๊ยถอยถอย
เอนดอนตีแล้ว เราเสียล้างฟรีจริง
ไปต่อบนปะไหวบ่ เฮ้ย
ล่างสี่เลย
ที่จะมาคิดที่จะมามันจะมาหมดอ่ะมันเล่นออแล้ว ตรงกลางน่าจะมาหมดไม่มา
ไม่มาเคลียร์เลย
ลงลิเตอร์บีบลงลิเตอร์บีบ
เอ็นเลย
เคลียร์เคลียร์
เอ็นเลยเห็นเลย
ลิกเตอร์จะฟิกนะเว้ยลิกเตอร์มีฟิกนะ
โอเค
เออมันจะกลับไปกลางกลาง
ติดกลาง
เมดเรียกโอ้โห
จะกลับไปกลาง
เมดฟิก
ไปได้สองป้อมไหมเนี่ย
เอ้ยมันมีซีเนียลตัวเดียวลอง
เมดต้องรีเมดต้องรี
เอียงมาซ้ายนะเว้ยซีเนียลตัวเดียว
ล่างสามลิเตอร์ล่าง
ถ้าปั่น น่าจะในปุ่มนะเรา ไปละลิกเตอร์ไปละ
อุ้มฆ่าคนตาย
มันจะแทงลง
เฮ้ย
เดี๋ยวบนระวังบนระวัง
แข่งแล้วแข่งแล้วอย่ามีลงมีลงมีลง
เร็วแข่ง
สวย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 
มันล้างมันล้างมันล้าง
ลงแล้ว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 
โอเคพี่ลี
เฮ้ยคอมเกิด 15 วิอ่ะ
พี่ลี พี่ลีพี่ลีใจเย็น
ได้เกิดแล้วอีกนิดนึงอ่ะ
คิกซี่มีฟิกนะเว้ยกี่นาทีวะครู
หน้าผมมีลิกเตอร์
คิกซี่อยู่นี่
ประมาณ16:30อ่ะ
โอเค
มันเปิดไว้ได้นะรันดอร์ก่อ 428 ใช่ไหมน่ะ
เอ้ยมันเห็นพี่บอก เปิดป่ะน่ะ
ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิด
ยังยังยัง
ดูก่อนดีๆดูก่อนดี
จะพาแทงซ้ายพาแทงซ้าย
กูมีมอร์นิ่งละ
ไม่เดี๋ยวว่ามันจะล้อเล่นนะเนี่ยระวัง
ส่งเว็บ
ต้องหาเกี่ยวดอว่ะ
ถ้าเราโผล่บนมันเปิดไว้
ขอบ้วนขอบ้วน
ยึดยาก
ดูก่อนดีถ้าเราโผล่บนมันเปิดนะ
ไม่อย่าโผล่บนเลยอย่าโผล่บนเลยให้เว็บชนไปเว็บเสมออะ
อย่าเพิ่ง จะไม่เปิดหรอนะ
ถ้าเซเนียลโผล่ปุ๊บเราแทงเลยปะ
ไม่ ถ้ามันโผล่ก็จับแม่งสักตัว
เรา
เออ
ไปดูซีเนียลก่อนนะไอ้เชี่ยมันเปิดดิ
เฮ้ยถ้า
ไม่แต่ถ้าเราซีเนียลมันก็เปิดเร็วเลย
เออ
เต็ม
มันอยู่
เมด
โซนนั่นแหละ
ไม่ได้ดู
เราดูได้เราดูได้ปะเราดูได้ปะ
เฮ้ยได้เอา
เฮ้ยเราทำกลางเราทำกลางก่อนอ่ะมาดิ
ค่อยบีบค่อยบีบไป
พุ่มบูเนี่ยพุ่มบูเต็มเลยเนี่ยพุ่มบู
เราได้เลือดเราได้เลือดด้วยอ่ะเราได้เลือดด้วย
ดู
ดู
ตายมีเกิดมีเกิด
รับอยู่รับอยู่รับอยู่เอ้ยได้ของแล้วได้ของแล้วถอยมาถอยมา
ได้ของแล้วถอยมาถอยมาถอยมา
แทงแทงแทงกันไหนได้ปะ
มามามาเดี๋ยวแทงให้คุมกันดีๆนะ
เดี๋ยวกูคุมพับตรงบูเราโผล่กลางเทน
ไม่ผลิตอะไปโซนเลยนะ
กี่วิกี่วิ
เทนเนอร์เจ็บเทนเนอร์เจ็บ
10 10 10ช่วยตีหน่อยพี่
ดึงหน่อยดึงหน่อย ล้าง
ออบเจกพี่ออบเจกโอ้ผมตายแน่เลย
โดนคิกซี่เฮีย
ทีเดียว
พอปะ
โอ้โห
ดึงมาดึงมาดึงมา
เอ้ย
โอ้ยคิกซี่ฟิก
มุมไม่
ใช่ผมไม่ดีเมื่อกี้ต้องเล่นคน
เจ็ดแม่7-1เฮ้ยสวย
สวย
ห้าวเหรอไอ้สัตว์แม่
สวย
โอ้โห
20 วิกูเกิดอ่ะ
ไหวไหวไหวมี
เอรันดอร์ไม่มีใจเกิด
กูมีฟิกชาร์จนะเว้ย
พิกซี่มีแข่งอยู่เลย
โอ้
คิกซี่เจ็บ
รอดูหน่อยดิ
ถอยถอยถอยต้องถอยต้องถอย
มาร์คเล่นในรอกู17วิ
เทนดอร์ไม่ได้ตีป้อมมันไม่ได้ตีป้อม
เอ้ย10กูรอกูทัน
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ห้าวิกูเกิดห้าวิกูเกิดเดี๋ยวกูเกิดปุ๊บเล่นคนเลยเดี๋ยวกูเกิดปุ๊บเล่นคน
ทันละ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 ใจเย็นนะเว้ย
ตายจะตายจะตาย
เรากูเกิดเราเกิดเล่นคน
สวยสวยสวย
รอพี่รอ
เล่นคนเลยเล่นคนเลย
เฮ้ยมันพลิกแล้ว
มั่วมั่ว
ดอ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 
ตายตาย
ดอหน่อยอุ้ยโอ้โห
มา
โอ้ยเฮียเน็ตกูไหล
ตายหมดน้อง
ดูรอหน่อย
ลุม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 
สวยสวยสวย
โอ้ยเฮียเน็ตไหล
เฮ้ยลงเดี๋ยวคำรับ
บ้านกู
อย่าทำบ้านกูไอ้หน้าหนังสือเอ้ยจบได้ป่าวะ
โอ้ยเฮียเกือบแพ้เลยสัตว์ พ่อมึงเฮียปิง 180เว้ย
เล่นกลางอะ เล่นกลางจบได้อยู่นะจบไหวนะวันเดอร์ดาเมจด้วยวันเดอร์ยีน่าดาเมจอะไหวจบได้นะ
ดูนมาร์กี้อะดิเฮียดาเมจ
ลุมลุมมันนะลุมมันนะลุมมันนะ
ดาเมจแม่งมีอยู่หน่อยนึงนะ
ก้มซ้ายอ่ะ
ลุมมันตายอยู่
มันเพิ่งเกิด
เนี่ยลุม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 
เฮ้ยมั่วเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้มั่วทรงยับเลยอ่ะกูตีป้อมกูตีป้อม
อ๋อตายนะตายนะ
ไอ้เหี้ยมั่วทรง
จบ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 
ไม่ทัน
คิกซี่เกิดคิกซี่เกิด
ทันทันทันคีซี่คีซี่ตัวเอง
เฮ้ย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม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 
เออชนะได้วะเฮีย
ดูเมจกูแกเบี้ยวดู
เดี๋ยวไม่ผมไม่กราบยาวครับผมไม่กราบยาว
เดียภูโคตรแจกเลยสัตว์เต็มนี้เฮียโอ้เฮียแทนนี้เรื่อยๆจะตายตายยากๆตายง่ายเกิน
แม่บอกว่าอะไรเข้มนะ
เหนื่อยตอนนี้เหนื่อย
ภูมิตายง่ายดิเกมเนี้ยเกลือก็เล่นตายง่ายเฮีย
ผมทำอะไรไม่ค่อยได้ว่ะเกมเนี้ยเล่นได้แค่
เงินมันตามด้วยเหรอ